แพรรี่เหน็บแรง อดีตพระอาจารย์คม แคปชั่นสั้นๆ คำเดียวเจ็บ จากกรณีตำรวจกองปราบปราม แถลงข่าวการจับกุม อดีตพระอาจารย์ชื่อดัง ยักยอกเงินวัดมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ประกอบด้วยผู้ต้องหาสามคน คือ นายคม คงแก้ว หรือพระอาจารย์คม อภิวโร อายุ สามสิบเก้า ปี นายวุฒิมา หรือพระหมอ เถาว์หมอ อายุ สามสิบแปด ปี และนางสาวจุฑาทิพย์ ภูวดีวโรชุพันธุ์ อายุ สามสิบห้า ปี ล่าสุดแพรรี่ ไพรวัลย์ ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ไพรวัลย์ วรรณบุตร ถึงพระอาจารย์คม ระบุข้อความว่า ประจบประแจงคฤหัสถ์ นับญาติเฉพาะกับคนรวย พูดจ๊ะ พูดจ๋า พระแบบนี้ให้รู้ไว้เลยค่ะว่า อลัชชีแน่นอน พระบางรูปวางท่าเป็นพระวิปัสสนาจารย์ สอนให้คนลดละ แต่ตัวเองยักยอกเงินบริจาค หนึ่งร้อย ล้าน นอกจากนี้แพรรี่ ไพรวัลย์ยังได้แชร์รูปของนายคมพร้อมแคปชั่นเพียงสั้นๆว่า อ๋อเหรอคะ